อ้าวสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ครูจะเฉลย นะข้อสอบ A-level ล่าสุดนะครับปี 67 ซึ่งเกี่ยวกับหลอด Resonance หรือหลอดกำทอนนะครับ ข้อสอบส่วนใหญ่จะนิยมออกหลอดปลายปิด นะถึงแม้ว่าบางครั้งโจทย์ไม่กำหนดชนิดของหลอดมาให้นักเรียน ทึกทักเองเลยว่าเป็นหลอดปลายปิดนะครับเป็นหลอดที่ใช้ในการทดลองที่โรงเรียนนะครับเอาละมาดูเลย นะครับ เบสิกพื้นฐานเดี๋ยวครูสอนให้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำโจทย์นะครับ หลอดปลายปิด นะความหมายของหลอดปลายปิด ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลอดปลายปิดคือปิดหนึ่งข้างเปิดหนึ่งข้างนะอาจจะวางตัวในแนวนอนแบบนี้เห็นไหม หรืออาจจะวางตัวในแนวไหนครับแนวตั้งก็ได้ไหมแนวตั้งก็ได้แนวดิ่งก็ได้ไหมนี่คือหลอดปลายปิดนะครับ การทำให้เกิดเสียงดังในหลอดปลายปิดนี้ทำได้2แบบนะครับแต่ข้อสอบนิยม นะครับแบบที่1ก็คือ นะครับ การทำให้เกิดเสียงดังโดยการ เพิ่มความยาวหลอดหรือเลื่อนหลอดโดยความถี่นั้นคงที่ครูเน้นตรงนี้ก่อนนะครับครูจะสอนตรงนี้ก็คือ แป๊บหนึ่ง เรา เพิ่ม L หรือเราเลื่อนหลอด นะเลื่อนหลอด เราเพิ่ม L นะครับแต่ความถี่นั้นคงที่ ความถี่คงที่นะครับตัวนี้นิยมออกมากเลยอ่ะดู เวลาเราเลื่อนยังไงนะครับ เนื่องจากลักษณะของคลื่นนิ่งนะครับทบทวนคลื่นนิ่งนะครับ คลื่นนิ่ง standing wave คลื่นนิ่งนี้นะครับ ให้เราเข้าใจว่า นะ ระยะห่าง นะ ระหว่างบับถึงบับ นะเขาจะห่างกันอยู่ แลมด้าส่วน2นะหรือ1ลูปนะครับ อันนี้ก็1ลูป1ลูปก็คือ1ลูกตานะครับ ส่วนตรงนี้คือปฏิบัติระยะห่างระหว่างปฏิบัติถึงปฏิบัติก็ห่างเท่ากันก็คือแลมด้าส่วน2นะครับ แต่ระยะห่างระหว่าง นะ บับถึงปฏิบัติห่างกันอยู่แลมด้าครึ่งหนึ่งของลูกตาคือแลมด้าส่วน4นะครูสรุปเลยนะครับ เอาใช้อย่างรวดเร็วเลยนะครับข้อที่1 A ถึง A เห็นไหมนี่ A ถึง A แลมด้าส่วน2นะครับเท่ากับ N ถึง N ก็คือ แลมด้าส่วน2นะครับ หรือเขาเรียกว่าห่างกัน1ลูกตาก็คือ1ลูกนะครับ ข้อที่2นะครับ A เห็นไหม A ตรงนี้ A ถึง N ห่างกันเท่าไหร่ครึ่งหนึ่ง นะครับ A ถึง N จะเท่ากับ N ถึง A นะครับ N ถึง A เห็นไหม N ถึง A ก็ห่างกันอยู่ครึ่งลูกตาก็คือ เอาตัวนี้มาหาร 2 อีกครั้งหนึ่งก็คือแลมด้าส่วน 4 ก็คือ ครึ่งลูป นะ โอเคนะครับ เราจะใช้ความรู้ตรงนี้นะครับตรงนี้เราต้องจำใส่ใจไว้นะครับโอเค มาดูเนื้อหาตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับตัวนี้นะ ในการเลื่อนหลอดทำให้เกิดการดังครั้งที่1นะครับ ก็คือ L1 นะ L1 ตรงนี้ครึ่งลูกตาก็คือแลมด้าส่วน4นะครับ ตรงนี้คือ L2 L2 นี้มีครึ่งลูกตาอยู่3ส่วน ก็คือคูณ3เข้าไปแล้วครับก็คือ3แลมด้าส่วน4นะแต่แลมด้าส่วน4ตรงนี้มันคือ L1 นะดังนั้นมันก็มีค่าเท่ากับ 3L1 เช่นเดียวกันนะครับดังครั้งที่2นะครับ ดังครั้งที่3ก็คือ L3 L3 มีกี่ส่วนของครึ่งลูกตาครับ1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วนแล้วก็5ส่วนก็คือ5แลมด้าส่วน4นะ แทนแลมด้าส่วน4ด้วย L1 ก็คือ 5L1 เช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาเราเลื่อนหลอดนะครับ เราเลื่อนหลอด นะเราก็จะเลื่อนหลอดแบบเป็นเลขคี่ เห็นไหม L1 ก็คือ1 L1 L2 ก็คือ3 L1 L3 ก็คือ5 L1 ดังนั้น นะครูสรุปนะครับ ถ้าเป็น Ln ก็คือ 2n เป็นเลขคี่นะครับลบ1คูณกับ L1 โดยแทน L1 ด้วยแลมด้าส่วน4นั้น นะครับจากสรุปเราจะพบว่าในการเลื่อนหลอดเราจะเลื่อนแบบคี่เห็นไหมครับ เลื่อนหลอดดังครั้งที่1ก็คือ 1L1 ดังครั้งที่2ก็คือ 3L1 ดังครั้งที่3ก็คือ 5L1 ดังครั้งที่ n ก็คือ 2n ลบ1 L1 โอเคนะครับ ดู ถ้าครูแทนเข้าไปนะครับดังครั้งที่1แทน n เป็น1ดังครั้งที่2แทน n เป็น2ดังครั้งที่3แทน n เป็น3นะครับ แทน n เป็น1เขาเรียกว่าดังครั้งที่ ครั้งที่ 1 ตัวนี้ก็ดังครั้งที่ 2 ตัวนี้ก็ดังครั้งที่ 3 นะครับครูลากไปเลยนะครับ ดังครั้งที่ 1 นี้นะครับตัวเลขข้างหน้าที่เป็นเลขคี่เขาเรียกว่าฮาร์โมนิกที่ 1 เห็นไหมครับดังครั้งที่ 2 นี้ตัวเลขเป็นเลขคี่ตัวนี้เขาเรียกว่าฮาร์โมนิกที่ 3 เป็นฮาคี่ดังครั้งที่ 3 นะครับฮาร์โมนิกเป็นเลข 5 นะครับตัวเลขนี้เขาเรียกว่าเป็นจำนวนฮาร์โมนิกเขาเรียกว่าฮาคี่ เห็นไหมนั่นคือการเลื่อนหลอดเพื่อทำให้เกิดการดังนะครับเราจะเลื่อนแบบคี่ โอเคคราวนี้ข้อสอบข้อนี้เขาออกแบบไหนดู เลื่อนขึ้นไปนะครับเขากำหนด นะ L1 มาให้ ตัวนี้ L1 นะครับ แล้วก็ L2 มาให้ ครูเขียนข้างล่างแล้วกันอันนี้ L1 อันนี้ L2 อันนี้ L2 นะเขาต้องการหาว่าดังครั้งถัดกันไปเห็นไหม ดังครั้งถัดกันไป ห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเท่าไหร่ นะ ดังนั้นถ้าเราเอา L1 กับ L2 มาลบกันโดยเอา L มากตั้งลบ L น้อยนะครับ L2 ลบ L1 นะครับพอลบกันปั๊บมันก็จะเหลือส่วนต่างตรงนี้ นะครับส่วนต่างตรงนี้คือ1ลูปนะห่างกัน1ลูป1ลูปนี่มันจะห่างกันอยู่แลมด้าส่วน2เห็นไหม นะอันนี้ดังครั้งที่1กับดังครั้งที่2นะครับเช่นเดียวกันนะครับในทำนองเดียวกันตรงนี้คือ L3 นะครับนี่คือ L3 นะ ดังครั้งที่2กับดังครั้งที่3ก็ห่างกัน1ลูปเหมือนกันนะครับ L3 L3 ตั้งลบ L2 ก็ห่างกัน1ลูปเหมือนกัน นะดังนั้นครูก็เลยสรุปเลยว่านะครับดังครั้งถัดกัน นะครับแทนด้วยเดลต้า L นะครับแทนด้วยเดลต้า L นะครับเดลต้า L ก็เท่ากับ L2 ลบ L1 ถ้าหาไม่ได้ก็เอา L3 ลบ L2 นั่นแหละ นะหรือ L4 ลบ L3 L ที่ดังติดหรือดังถัดกันไปนะระยะห่างตรงนี้จะเท่ากับแลมด้าส่วน2เสมอนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่รู้แลมด้าก็หาได้จาก v ส่วน f แทนค่าเข้าไปจะได้ v ส่วน 2f นะครับเท่ากับเดลต้า L โอเคไหมครับคราวนี้เราย้ายข้างมั่งนะย้ายข้างครูจะหา f ตวัดขึ้นไป ตวัด f ขึ้นไปตวัด L ลงมาหาร นะครับดังนั้นเราจะได้สูตร f ออกมา เท่ากับ นะครับ v ส่วน2 เดลต้า L นะ ครูจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณเพื่อหาความถี่ ถ้าเรารู้ระยะห่างดังครั้งถัดกัน โอเคไหมครับ สูตรนี้ออกบ่อยนะครับ นักเรียนจำให้ดีนะครับ สูตรนี้ออกทั้ง A level นะครับ ออกทั้ง ข้อสอบโควต้ามขคือฟิสิกส์เน็ตแซนะครับจำให้ได้นะครับ นี้ครูใส่หัวใจไว้เลย นะครับ ถ้าเรารู้ระยะห่างหรือดังครั้งถัดกันไป หา F ได้คือ V ส่วน2คูณเดลต้า L มาดูโจทย์กันนะครับ มาดูข้อนี้กันเลย นะ โจทย์ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-level ปี 67 นะครับ เขาบอกว่านะในการสั่นพ้องของเสียงโดยใช้หลอดกำทอนหรือหลอดเรโซแนนซ์ขณะที่เราค่อยๆเลื่อนลูกสูบนะครับไปยังตำแหน่งการสั่นพ้องครั้งแรกก็คือครั้งที่ 1 กับครั้งที่2นะครับมีระยะเป็น 31.25 เซนติเมตรกับดังครั้งที่ 2 เป็น 43.75 เซนติเมตรเห็นไหมเรา รู้ว่าโจทย์กำหนด L1 มาให้เรา แล้วก็โจทย์กำหนด L2 มาให้เราเห็นไหมมีทั้ง L1 L2 แล้วก็โจทย์กำหนดนะครับ ความเร็วเสียงมาให้ นะความเร็วเสียงมาให้อัตราเร็วเสียงในอากาศมาให้ก็คือ340 โจทย์ถามเห็นไหม อย่างที่กูบอกถามความถี่ งั้นเราก็ นะครับ ลัดเลย นะเรารู้ว่า L1 นะครับกับ L2 เนี่ยห่างกันอยู่แค่อะไรครับ1ลูกตาดังนั้น L2 ลบ L1 ก็ออกมาเป็น1ลูกตาคือ1ลูปนะครับ1ลูปก็คือแลมด้าส่วน2ไม่รู้แลมด้าหาได้จาก v ส่วน f นะตรงนี้คือ delta L delta L ของเราก็คือ v ส่วน 2f เห็นไหมหา f ก็ตวัดขึ้นไปเอา delta L ลงมาหารเราก็ได้สูตรออกมาเป็น f เท่ากับ v ส่วน2คูณ delta L โอเคไหมครับ ครูแทนค่าเลยนะ แทน v ด้วยเท่าไหร่ครับแทน v ด้วย340นะครับส่วน2นะครับคูณกับ delta L delta L เท่าไหร่ เราก็เอามาลบกันนะครับ L1 มันคือ 31.25 เห็นไหมเซนติเมตร L2 เขายาว 43.75 แล้วก็มาลบกันนะครับ เซนติเมตร ดังนั้น delta L ก็คือ 13.75 ลบกับ 31.25 ลบกันเลยนั่นคือ delta L ลบกันได้ 0 ได้ 5 ได้จุดนะครับ3ลบ1เหลือ2นะครับเหลือ1ได้ 12.5 เซนติเมตรนั่นคือ delta L นะครับ โอเคไหมครับถ้าครูเปลี่ยนเป็นเมตรก็ คูณ 10ลบ2เข้าไป นะครับ เราแทนค่าเข้าไปตรงนี้ปังปึ๊บเนี่ยนะแทนค่าเข้าไป เราก็ได้ 12.5 นะครับเปลี่ยนเซนติเป็นเมตรคูณ 10ลบ2เข้าไปนะครับ ข้างล่างก็เป็นเมตรละอ่ะ งั้นครูย้ายตัวนี้ขึ้นไปครูก็จะได้340คูณ10กำลัง2นะครับ 12.5 คูณ2นะครับได้25ครูทำข้างล่างให้มันเป็น100นะครับจะได้ง่ายคูณ4ข้างบนข้างล่างเข้าไปข้างล่างเป็น100ละข้างล่างเป็น100นะ ข้างล่างเป็น100ข้างบนก็เอาตัวนี้คูณกับ4ได้เท่าไหร่4 0ได้0 4 4 16 4 6ทด1นะครับ13 12 13แล้วก็ คูณ10กำลัง2นะ10กำลัง2กับ100ตัดกันโชว์เห็นไหมตัดกัน นั้นเราก็จะเหลือแค่นี้แค่ตัวเลขข้างหน้า นั้นเราก็จะได้ F ออกมาเป็น 1,360 เฮิรตซ์เห็นไหมนั้นสูตรนี้นะคุณเน้นเลยสูตรนี้ออกบ่อยๆออกโคตรบ่อยเลยนะครับออกโคตรบ่อยเลยนะครับครูให้3หัวใจเลยนะครับ นะจำสูตรนะครับสูตรนี้ใช้สำหรับการดังครั้งถัดไปเพื่อหาความถี่ นะไม่แน่นะครับ ปีที่จะถึงเนี่ยครับ ปี69นี้อาจจะออกสูตรนี้แต่เปลี่ยนคำถามจากถาม F อาจจะเป็นถาม Delta L ก็ได้ โอเคไหมครับเราก็เลือกช้อยข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่4เป็นคำตอบนะครับ เป็นไงครับ หวังว่านะครับเทคนิคนะครับสูตรลัดที่ครูให้ไปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้พบกันคราวหน้านะครับบ๊ายบาย